อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 โดยมีคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง เส้นตั้งฉากและเส้นขนาน ซึ่งจะเป็นคาบ ที่2แล้วนะคะสำหรับในวันนี้วันนี้มาเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถระบุเส้นตรงคู่ที่ขนานกันโดยพิจารณาจากระยะห่างระหว่างเส้นตรงได้ ค่ะและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นั้นนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ ซึ่งเส้นตั้งฉากเป็นอย่างไรกันแล้วคะโดยเส้นตั้งฉาก ถ้าเส้นตรงสองเส้นนะคะสิ่งที่ได้เรียนในคาบที่แล้ว นักเรียนรู้จักเส้นตรงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรเส้นตรงหรือว่าส่วนของเส้นตรงหรือว่ารังสีมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกันเป็นมุมฉากแล้ว เส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นจะตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ โดยสัญลักษณ์ในการตั้งฉากเวลาเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะตัวสัญลักษณ์การตั้งฉากก็คือจะเป็นลักษณะของตัว T นะคะแต่เป็นตัว T ที่อยู่ในลักษณะของคว่ำลงแบบนี้นะคะ ถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้เมื่อไหร่ นั่นแปลว่านักเรียนรู้เลยว่าก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งฉากนั่นเองค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นตั้งฉากต่อจากคาบที่แล้วนะคะ โดยในวันนี้เราจะมาตรวจสอบเส้นตรง รังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โดยเส้นตรงเป็นอย่างไรแล้วคะ คาบที่แล้วคุณครูได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าเป็นเส้นตรงก็คือจะเป็นเส้นที่มีหัวลูกศรทั้งสองข้างนั่นเองเราจะเรียกว่าเป็นเส้น ตรงใช่ไหมคะแต่ถ้าเส้นที่เป็นยังไงคะ เป็นเส้นตรงเฉยๆไม่มีหัวลูกศรเราจะเรียกว่าเป็นส่วนของ ส่วนของเส้นตรงนั่นเอง และ อันที่3ก็คือถ้าเป็นเส้นที่มีหัวลูกศรข้างเดียวแบบนี้ เราจะเรียกว่ารังสีนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากรูปนี้เป็นเส้นตรงทั้งสองเส้นเลยใช่ไหมคะ โดยเส้นตรงทั้งสองเส้นเป็นเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD นะคะ และมาตัดกันที่จุด O นั่นเองทีนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะคะว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นที่กำหนดมาให้นี้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ ดังนั้นในการตรวจสอบสามารถตรวจสอบได้อย่างไรเอ่ยในการตรวจสอบในที่นี้นะคะนักเรียนอาจจะใช้ ไม้โปรเทคเตอร์นะคะแบบชนิดครึ่งวงกลมหรือแบบไม้บรรทัดก็ได้นะคะมาตรวจสอบว่า ถ้า เส้นตรงทั้งสองเส้นมาตัดกันแล้วมุมที่เกิดขึ้นตรงกลางนี้นะคะมุมที่เกิดขึ้น อย่างเช่นตรงนี้เราวัดแล้วมีขนาดถ้าวัดขนาดของมุมแล้วมีขนาดเท่ากับ 90 องศา นั่นหมายความว่าแสดงว่าเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะดังนั้นจากรูปนี้จะเห็นได้ว่าทั้งสองเส้นก็คืออยู่ในลักษณะของมาตัดกันแล้วก็คือเส้นทั้งสองเส้นนะคะเป็นยังไงคะมาตัดกันตรงๆนะคะดังนั้นมุมนี้ก็คือจะเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับ 90 องศานั่นเองนั่นหมายความว่าเป็นมุมฉากแสดงว่าทุกมุม เป็นมุมฉากหมดเลยนะคะดังนั้นสองเส้นนี้ หมายความว่าทั้งสองเส้นนี้ตั้งฉากกันนั่นเองค่ะดังนั้นในการเขียน ตรวจสอบในการตรวจสอบครั้งนี้แสดงว่าเส้นตรง AB อันนี้ครูใช้สัญลักษณ์ในการเขียนนะคะเส้นตรง AB ตั้งฉากกับเส้นตรง CD นั่นเองค่ะและเพราะอะไรเอ่ยเพราะเส้นตรง AB ตัดกับเส้นตรง CD ที่จุด O นั้นเป็นมุมฉาก ค่ะและต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะจากรูปคุณครูกำหนดมาให้เป็นเส้นตรงสองเส้นที่เป็นเส้นตรงอะไรคะ K O กับ M N นั่นเองนะคะโดยตัดกันที่จุด L นะคะทีนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะคะว่าเส้นตรงที่กำหนดให้นี้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ เหมือนเดิมนะคะในการตรวจสอบนักเรียนอาจจะใช้เครื่องมือก็คือไม้โปรเทคเตอร์ก็ได้นะคะในการวัดขนาดของมุมถ้ามุมที่เกิดขึ้นเป็นมุมที่มีขนาด 90 องศานั่นหมายความว่า เป็น เป็นอะไรคะเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกันนั่นเองทีนี้ในการตรวจสอบถ้าไม่มีไม้โปรเทคเตอร์นักเรียนอาจจะใช้สิ่งของอะไรก็ได้นะคะที่มีลักษณะเป็นมุมฉากอย่างเช่นมุมของหนังสือนะคะมุมของหนังสือมุมของไม้บรรทัดก็ได้นะคะในการตรวจสอบถ้ามีลักษณะ เท่ากับมุมฉากนะคะนั่นหมายความว่าทั้งสองเส้นนั้นตั้งฉากกันนั่นเองค่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่ามุมที่เกิดขึ้น เป็นมุมฉากหรือไม่นะคะ ทีนี้จากรูปนี้นะคะอาจจะเห็นว่ามุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะของมุมมากกว่า1มุมฉากนั่นเองก็คือมีขนาดมากกว่า มุมมีขนาดมากกว่า90องศานั่นเองมุมที่มีขนาดมากกว่า90องศาเป็นมุมอะไรแล้วคะ ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นมุมป้านนั่นเองแล้วส่วนตรงนี้ล่ะคะส่วนตรงนี้เป็นมุมอะไรเอ่ยถ้าดูจากลักษณะของมุมก็คือจะน้อยกว่า1มุมฉากดังนั้นมุมนี้เราจะเรียกว่าเป็นมุมแหลมนั่นเองนะคะมุมที่น้อยกว่า1มุมฉากก็คือน้อยกว่า90องศานั่นเองนะคะก็คือจะเห็นว่าทุกมุมนั้นก็คือเป็นมุมป้านบ้างนะคะ เป็นมุมแหลมบ้างนะคะทีนี้ สรุปแล้วทุกมุมนั้นไม่เป็นมุมฉากการที่จะบอกได้ว่า เส้นตรง หรือว่ารังสีหรือว่าส่วนของเส้นตรงนั้น ตั้งฉากกันหรือไม่นั่นหมายความว่าทุกมุมต้องเป็นมุมฉากถึงจะตั้งฉากกันนั่นเองนะคะดังนั้นจากรูปนี้ สรุปแล้ว ก็คือเส้นตรง MN ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง KO นั่นเองค่ะเพราะ MN ไม่ตัดกับเส้นตรงเพราะเส้นตรง MN ตัดกับ เส้นตรง KO ที่จุด L นั้นไม่เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ค่ะและต่อไปมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวอย่างที่1นะคะโดยให้ตรวจสอบเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนแสดงสัญลักษณ์การตั้งฉากนั่นเองนะคะโดยจากรูปกำหนดมาให้เป็นเส้นตรงกข และเส้นตรงค งนะคะมาตัดกันที่จุดจนั่นเองนะคะจากรูปนี้ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ จะเห็นว่ามันตั้งฉากกันนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าพิสูจน์ได้โดยการใช้สิ่งของก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะเป็นมุมฉากหรือว่าใช้เครื่องมือก็คือไม้ protractor ในการวัดขนาดของมุมนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่จะตั้งฉากได้นั้น นั่นหมายความว่ามุมที่เกิดขึ้นทุกมุมต้องเป็นมุมฉาก หรือมุมที่มีขนาด 90 องศานั่นเองนะคะดังนั้นสรุปจากรูปนี้ก็คือตั้งฉากกันนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะมุมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของมุมฉากนั่นเองนะคะทุกมุมเป็นลักษณะของมุมฉากหมดเลยใช่ไหมคะ ก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ 90 องศานั่นเอง เราจะเรียกว่าเป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้น สรุปแล้วในการเขียนสัญลักษณ์การตั้งฉากนี้เขียนได้ดังนี้นะคะ เส้นตรงกข ตั้งฉากกับเส้นตรงค งอและบอกเหตุผลด้วยนะคะ ก็คือเพราะเส้นตรงกข ตัดกับเส้นตรงคงอที่จุดจนั้นเป็นมุมฉากนั่นเอง ค่ะและต่อไปมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะให้ตรวจสอบเหมือนเดิมเลยจากรูปกำหนดมาให้เป็นเส้นตรงตถ และเส้นตรงนดนะคะ โดยมาตัดกันที่จุดบนั่นเองนะคะจากรูปนี้ถ้าเราดูแล้วนะคะ เส้นตรงทั้งสองเส้นมาตัดกันก็คือเส้นตรงตถและอยู่ในลักษณะที่ ไม่ได้ตรงกันนะคะคือเอียงเอียงนิดนึง ดังนั้นถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้ว มุมที่เกิดขึ้นจะไม่เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ โดยใช้เครื่องสิ่งของหรือว่าไม้ protractor นำมาวัดขนาดของมุมก็ได้ค่ะ ถ้ามุมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นมุมฉากทุกมุมนะคะ แสดงว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้ตั้งฉากกัน แต่ถ้ามุมที่เกิดขึ้นมีมุมใดมุมหนึ่งไม่เป็นมุมฉากนะคะ มุมที่เกิดขึ้นทุกมุมนั้นไม่เป็นมุมฉากสามารถที่จะสรุปได้เลยว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้ไม่ตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากรูปนี้ ก็คือรูปที่ได้นะคะ มุมที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่เป็นลักษณะของมุม ฉากนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะ มุมที่มุมบ หรือว่าตรงนี้นะคะ ทุกมุมเลยจะเห็นได้ว่าลักษณะที่เกิดขึ้นมุมนั้นจะไม่เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ไม่เป็นมุมฉากดังนั้นสรุปแล้ว ทั้งสองเส้นนี้นะคะ ไม่ตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นในการเขียนสัญลักษณ์ สามารถที่จะตอบได้ว่า เส้นตรงตถ ไม่ตั้งฉากกับ เส้นตรงนด เพราะเส้นตรงตถตัดกับเส้นตรงนดที่จุดบนั้นไม่เป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้นจากตัวอย่างที่คุณครูให้มาทั้งหมดนี้เป็นการตรวจสอบใช่ไหมคะเป็นการตรวจสอบเส้นตรงหรือว่ารังสีหรือว่าส่วนของเส้นตรงที่กำหนดมาให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่โดยให้เขียนแสดงเป็นสัญลักษณ์การตั้งฉากนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียน พอจะเข้าใจบ้างนะคะ ดังนั้นอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์